สวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับแอดมินทีเด็ด ลุงเบิร์กครับแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็เหมือนเดิมครับเราจะมาสรุปผลบอลกันครับว่าเมื่อวานเนี่ยเราให้อะไรกันไปบ้างนะครับ สรุปครับเมื่อวานให้ไปทั้งหมดหกตัวครับก็กินไปสองครับตายไปสองครับยกไปหนึ่งเลื่อนไปหนึ่งครับสรุปคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยครับกินเต็มตายเตียตายเต็มหมดเลย โอเคครับนี่ครับนี่ก็ตายเต็มครับนี่ก็ตายเต็มครับส่วนคู่ที่เหลือก็กินเต็มครับแล้วก็คู่นี้เลื่อนนะครับซึ่งเป็นตัวที่เน้นซะด้วยนะครับแต่ว่า กลับกลายเป็นไม่ได้กินครับ แล้วก็ในกลุ่มครับก็สารภาพบาปตามตรงครับว่าคู่สองคู่ที่ย้ำไปครับคือคู่แอตมาดริดแล้วก็คู่ของ ยูเวนตุสนะครับสองคู่ครับที่ย้ำไปครับเนี่ย นะวะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านี่โบโลญญาหนึ่งนะแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับซึ่งเป็นสองคู่ที่ตายครับผมแล้วคู่ที่กินสองคู่เสือกไม่ย้ำนะครับ อันนี้แหละครับเราถึงต้องเล่นแบบทุกๆคู่นะครับไม่ให้เล่นตัวใดตัวหนึ่งแบบ เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกระจายความเสี่ยงนะครับหลักของเศรษฐศาสตร์นะครับก็พยายามเล่นก็กระจายความเสี่ยงไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไส้แตกแบบผมนะครับ เนี่ยดูย้ำนะครับเมื่อวานเนี่ยจริงๆเล่นไม่เสียนะครับได้คือกินสองได้สองนะครับดันทะลึ่งไปย้ำครับย้ำโบโลญญากับย้ำแอตเลติโกมาดริดไอ้นี่ก็คิดว่าบอลงานครับ จริงๆเนี่ยก็วิเคราะห์ไว้ถูกทางนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่าน อ่าอภิวันนะครับก็ เนี่ยบอกถามว่าต่ำดีไหมส่วนส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะจบต่ำนะเพราะว่ามันเหมือนบอลงานครับโบโลญญาเนี่ยมันลอง ศูนย์จุดห้า เนาะถ้าเกิดมันจะกินเลทอ่ะมันก็สามารถที่จะ อ่ะ แพ้แค่หนึ่งเอ้ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้หรือไม่ก็ถ้าเกิดยูเว่เนี่ยมันจะกินเลทแบบจริงๆเนี่ยในราคาแปลกของมันนะคือมันต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เองแล้วก็ราคา ศูนย์จุดห้า ก็มีครับ มันก็ได้จบ สองศูนย์ ได้ครับเฮ้ยทะลึ่งไปกดลองทำไมก็ไม่รู้เออวิเคราะห์ไว้เนี่ยเนี่ยต่ำก็น่าครับผมว่าไม่น่าไม่หนึ่งหนึ่งอ่ะก็ สองศูนย์ แค่นี้แหละเออเนี่ย ก็โดนครับโอ้ my god เหลือเชื่อเลยครับเมื่อวาน โอเคครับวันนี้ครับบอลค่อนข้างเยอะครับและจริงๆในพรีเมียร์ลีกตัวถนัดเรานะครับ แม่งทะลึ่งเลื่อนครับโอ้โถเอ้ยแต่ว่าวันนี้ครับบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยมีข่าวติดโควิดด้วยครับทำให้เราเนี่ยอาจจะต้อง ดูกันหน่อยครับว่า มีใครที่สามารถลงได้บ้างครับเพราะว่าอาจจะลงไม่ได้ทุกคนนะครับอย่างคู่เอเวอร์ตันเนี่ยก็น่าจะมีการติดโควิดนะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยคู่ของเบอร์ลี่ก็เลื่อนไปนะครับวันนี้เนี่ยบอลค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันเลยครับทีละคู่ครับ โอเคครับมากันที่คู่ของกลุ่มเวียดนามก่อนก่อนครับเวียดนามครับเจอกับกัมพูชานะครับ เวียดนามครับนัดล่าสุดครับเสมอกับทางด้านของอินโดนีเซียครับชนะมาเล สามศูนย์ เนาะชนะลาวเพียงแค่ สองศูนย์ เองวันนี้ต้องมาเจอกับกัมพูชาครับซึ่งกัมพูชาเนี่ยโดนอินโดไปครับ สี่สอง ครับโดนมาเล สามสอง สามหนึ่ง ครับ โดนลาวชนะลาว สามศูนย์ ครับจริงๆกัมพูชาปีนี้ก็ไม่ได้ย่อนไม่ได้หยอกนะครับไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นครับที่จะให้เวียดนามมาไล่ถลุงได้นะครับ ส่วนตัวครับ วันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเวียดนามเนี่ยต่อค่อนข้างเยอะไปครับต่อแบบ ต่อเป็นบ้าเป็นหลังครับต่อไม่รู้ต่อทำบ้าอะไรครับต่อแพงขนาดนี้ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยนัดก่อนหน้านี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยก็ยิงกัมพูชาขั้นต่ำถึงสามลูกเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าวันนี้ต่อเท่าไหร่กันแน่ครับ ต่อ สองจุดห้า ครับแล้วก็ สองจุดเจ็ดห้า ก็มีเนาะ เออ แล้วก็มีอินโดกับมาเลครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า หนักเอาเรื่องครับคู่นี้ครับเพราะว่าการเจอกันวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการชิงอันดับหนึ่งกับอันดับสองครับเนี่ย คืออินโดนีเซียเนี่ยถ้าชนะจะได้เข้าเป็นที่หนึ่งนะครับส่วนทางด้านของมาเลเซียเนี่ยถ้าชนะได้นะครับมาเลเซียจะได้เข้ารอบต่อไปครับ ซึ่งมันทำให้วันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งสองทีมเนี่ยจะต้อง บู๊กันแบบสุดขีดครับเพราะว่าผลเนี่ยคืออินโดนีเซียเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยเสมอได้นะครับแต่ว่าทางด้านมาเลเซียเนี่ยต้องชนะเท่านั้นครับ และในบ้านมาเลเซียเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการเจอกันของมาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ยมาเลเซียทำได้ดีกว่านะครับถ้านับจากในบ้านนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า ถ้าให้พูดกันตามตรงครับการ เกมเยือนเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจริงๆน่าจะเป็นสนามกลางนะซูซูกิครับเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้สนามไหนแต่เหมือนจะเป็นสนามกลางนะ ในนัดสุดท้ายครับมาเลเซียเนี่ยนัดที่แล้วก็โดนเวียดนามครับถล่มมาไส้ไส้แตกเลยครับ โดนเละเทะเลยครับเจอกัมพูชาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าการเจอกับอินโดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและอินโดเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆครับ ฟอร์มดีสุดๆครับผมบอกเลยครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ย ถ้าพูดกันแล้วตามจริงครับส่วนตัววันนี้เนี่ยด้วยฟอร์มนะครับที่กำลังเล่นอยู่ในขนาดนี้ครับผมยังคงเชื่อว่าอินโดครับยังคงน่าจะไม่แพ้ทางด้านของมาเลเซียครับผมคิดว่าอย่างต่ำๆครับน่าจะเสมอครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะ คิดว่าน่าจะชัวร์นะครับแล้วก็อาจจะเป็นคู่นี้ไปนะครับเดี๋ยว อ่ะอันนี้โอเคเอาของมันก่อนออกนะครับ คู่แรกครับน่าจะเป็นเวียดนามครับให้เวียดนามครับเอ้ยทุยไม่ใช่เวียดนามอินโดเออ อินโดครับให้อินโดครับโอเคครับไปกันต่อครับ เชลซีครับวันนี้ต้องเจอกับวูฟแฮมตันครับไหนดูราคาสิวันนี้ต่อเท่าไหร่กันแน่ครับดูราคาตรงนี้เนาะเราจะไม่ดูราคาตามหน้าพันผลบอลเนาะเพราะว่าเรากดเนี่ย จะได้เงินเสียเงินเนี่ยราคาอยู่ที่ตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนั้นครับ โอเคเชลซีกับวูฟแฮมตันครับ เชลซีกับวูฟแฮมตันครับถ้าให้ดูแล้วเนี่ยเกมในบ้านของวูฟนะครับก็ ถือว่าเป็นเกมที่หนักหน่วงสำหรับเชลซีพอตัวครับไม่ว่าจะเจอกันกี่ครั้งก็ตามครับ มีปี สองพันสิบเก้า ครับที่เชลซีมาเยือนนะครับและชนะไปถึง ห้าประตูต่อสองครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จบไปที่ สองประตูต่อหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เชลซีชนะ สองศูนย์ บ้าง สองหนึ่ง บ้างแพ้บ้างนะครับก็ผัดๆกันไปครับตอนนี้เนี่ยถ้าให้ดูกันแล้วนะครับในปีนี้เนี่ยวูฟแฮมตันนะครับผลงานในบ้านเนี่ยทำผลงานได้โคตรดีมากๆครับ ดีในที่นี้ครับผมจะบอกเลยครับว่าการเจอในพรีเมียร์ลีกเนี่ยในปีนี้การเจอกับวูฟเนี่ยไม่ง่ายเลยแม้แต่น้อยครับไม่ง่ายเลยครับถ้าเกิดนับกันแล้วครับเปิดซีซั่นมาครับวูฟแฮมตันครับแพ้ท็อตแนม หนึ่งศูนย์ ครับแพ้แมนยู หนึ่งศูนย์ ครับแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ครับเสมอท็อตแนมครับในบอลถ้วยครับชนะนิวครับชนะเอเวอร์ตันครับชนะเบอร์ลี่ครับเสมอเบอร์ลี่ครับ ชนะเวสต์แฮมเนาะแล้วก็ แพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับแล้วก็การเจอกับแมนซิตี้เนี่ยจริงๆนัดนั้นเนี่ยพวกเขาก็แพ้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับแปลว่าอะไรครับเขาเรียนรู้ครับที่จะเจอกับทีมใหญ่ครับและทำผลงานได้ค่อนข้างดีเมื่อเจอกับทีมใหญ่พวกเขาเน้นเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูครับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่สามารถยิงทะลุเลทของเขาได้ครับทำให้วันนี้ครับส่วนตัวครับผมมองว่าเชลซีเนี่ยจริงๆก็ถือว่ามีเกมรุกที่ดีนะถ้าให้พูดกันตามจริงแล้วในตามหลักมาตรฐานนะครับถ้าแมนซิตี้ทำได้ถ้าลิเวอร์พูลทำได้ครับเชลซีก็น่าจะทำได้ในหนึ่งลูกนะครับแต่ส่วนตัวครับผมมองว่าอ่ะถ้าเกิดการเสียเนี่ยมันเสียไม่เกินหนึ่งลูกครับผมมองว่าการลองวูฟเนี่ย บางทีครับถ้าโชคช่วยเราหน่อยแล้วตอนนี้เนี่ยเชลซีนะครับสะดุดมาหลายนัดติดมากครับถ้าเกิดตามที่เราเห็นกันครับมีเสมอครับ มีหลุดเสมอเอเวอร์ตันในนัดล่าสุดนะครับเจอลีดครับเกือบไม่ชนะครับแพ้เวสต์แฮมครับ อ่ะเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยเชลซียิงไม่ขาดครับเนี่ยเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหพวกเขาชนะไม่ขาดครับแพ้ด้วยเสมอด้วยชนะไม่ขาดครับมันเป็นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับทำให้ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเชลซียังคงเมาหมัดอยู่เลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมให้ลองวูฟแฮมตันหนึ่งลูกครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ราคานี้มันค่อนข้างข้องใจผมอยู่ครับไอ้ราคาสูงต่ำเนี่ยมันข้องใจมากๆเลยครับ ว่าทำไมครับอืม อายา คือถ้าส่วนตัวนะครับสูงต่ำมันไม่น่าน้อยขนาดนี้ครับถ้าต่อลูกหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดดูกันตามตรงครับคือเชลซีเนี่ย ดูในช่วง สี่ห้า นัดหลังสุดนะครับหนึ่ง สอง หนึ่งครับสาม สองครับสอง สามครับสาม สองครับหนึ่ง ศูนย์ครับ What the fuck อันนี้เนี่ยมันคือสกอร์สูงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ อ๋อแต่วูฟแฮมตันเนาะวูฟแฮมตันยิงไม่เยอะเนาะ โอเคครับอ่ะ จริงๆก็อยากให้ต่ำแหละแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ครับผมลองวูฟดีกว่าครับลองวูฟหนึ่งลูกครับสำหรับคู่นี้ครับค่อนข้างที่จะคิดว่าน่าจะใช้ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับผมคิดว่าวูฟเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ไปกันต่อครับกับคู่ของนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้นะครับ นิวคาสเซิลกับแมนซิตี้ครับถ้าเกิดให้ดูกันแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลนะครับเป็นจอมป่วนตัวหนึ่งนะครับสำหรับการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในหลายๆนัดครับพวกเขาเนี่ยสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแม้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อปีที่แล้วครับพวกเขาก็แพ้แมนซิตี้แบบไม่ขาดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้ สองศูนย์ ครับเสมอครับมีชนะแมนซิตี้ด้วยนะครับบอกว่าตัวแสบจริงครับไอ้ นิวคาสเซิลครับแต่ถ้าเป็นในบ้านแมนซิตี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แมนซิตี้ก็จะค่อนข้างที่จะถล่มได้ค่อนข้างบ่อยครับแต่ว่านี่มันเป็นในบ้านนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงครับนัดล่าสุดเนี่ย ส่วนตัวนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยโดนทางด้านของลิเวอร์พูลชนะมา สามหนึ่ง ถึงแม้ว่านัดที่แล้วเนี่ยเราให้ลองนิวคาสเซิลเนาะแล้วมันจะกิน rate ก็ตามครับแล้วก็โดนทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยถล่มมา สี่ศูนย์ ครับ นอกนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้เลยครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมันยังแพ้ใครไม่ค่อยขาดครับ คือแพ้ทีมเดียวคือคือแพ้เชลซีครับที่ขาดแบบหลุดลุ่ยเลยครับแล้วก็แมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถยิงทางด้านของนิวคาสเซิลเกินสองลูกได้นะครับส่วนใหญ่นะ แต่ว่าครับผมกลับมองมองว่าในลิเวอร์พูลเนี่ยนัดที่เจอกับนัดล่าสุดเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลคมกว่านี้หน่อยครับลิเวอร์พูลน่าจะยิงได้มากกว่าสองครับ อาจจะล้นไปถึงสามเลยก็ได้ซึ่งโอกาสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทีมที่เป็นทีมหนึ่งครับที่ถ้าเกิดเจอกับใครแล้วเล่นแบบนี้กับมันนะครับ รับรองครับยับไปกระดาษเช็ดขี้เลยครับ แล้วผมวันนี้เนี่ยส่วนตัวนี่ถ้าเกิดดูตามสถิตินะครับผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะสามารถใน rate ราคานี้ผมว่ายันอยู่นะแต่ว่า <coughs> คือด้วยแบบแผนการเล่นของนิวคาสเซิลที่เล่นกับลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับ แล้วก็แบบแผนที่ผมดูแมนซิตี้มาตลอดนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดนิวคาสเซิลครับเล่นทรงทรงนั้นเนี่ยผมว่าไม่รอดครับ ยังไงก็ไม่รอดครับผมเชื่อว่าโดนโดนแมนซิตี้เนี่ยแม่งถล่มแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ เต็มข้อครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขอ <coughs> ย้ายฝั่งครับแล้วก็นัดจริงๆนัดที่แล้วเนาะเราได้แมนซิตี้มาเนาะที่มันถล่มมา เจ็ดศูนย์ นะครับผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ครับสองลูกครับขั้นต่ำมีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับคู่ที่สองครับ ไปกันต่อครับคู่ลิเวอร์พูลครับคู่นี้อาจจะต้องดูตัวกันหน่อยครับเพราะว่ามีรายงานตัวเจ็บเยอะมากเลยไม่ใช่ตัวเจ็บครับเป็นตัวที่ติดโควิดนะครับแล้วก็ไม่สามารถลงได้ครับ วันนี้เนี่ยอาจจะมีทางด้านของซอนเฮียงมินครับมีข่าวสำนักหนึ่งครับรายงานมาว่าซอนเฮียงมินอาจจะกลับมาได้แล้วเนาะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมีข่าวติดโควิดเนาะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ได้เล่นกันต่อเนื่องในทุกอาทิตย์ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยชุดก็น่าจะมาชุดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับการเจอกันของอันโตนิโอคอนเต้นะครับกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็ถ้าจำกันได้ก็คือลิเวอร์พูลนะครับ อ่าแต่ว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับถ้าให้พูดกันแล้วเนี่ย ด้วยตัวของเชลซีในชุดนั้นนะครับผมบอกเลยว่าพวกแก๊งเดียโก้คอตต้าครับพวกเนมายามาติดครับมันดูดีกว่าชุดนี้แบบเยอะนะครับการที่และเจเกนคอปเนี่ยถ้าเกิดถามว่าในปีนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ชุดนี้ด้วยครับลิเวอร์พูลมันเป็นชุดที่กากกว่านี้อีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าการเจอกันของอันโตนิโอคอนเต้กับเจเกนคอปในรอบนู้นนะครับแตกต่างกับรอบนี้อย่างสิ้นเชิงครับ และถ้าเกิดด้วยตัวนะครับที่สภาพแบบนี้นะครับ ผมเชื่อเลยครับเนี่ย อีริกไดเออร์นะครับ เดวิสันซันเชสเนี่ยผมบอกเลยครับ สองตัวนี้เนี่ยลูกเพื่อนรักเลยครับกับมาเน่กับซาร่าครับสองตัวนี้โดนประจำครับผมเชื่อเลยครับว่ายังไงก็โดนครับสำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดลิเวอร์พูลได้ลงชุดใหญ่แบบนี้นะครับผมค่อนข้างมั่นใจครับว่า ไม่น่ารอดครับสำหรับไก่จ๋านะครับแล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ชนะครับไม่เสมอแน่นอนครับ ผมให้ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคู่นี้ครับ มากันต่อครับยังมีบอลอีกหลายคู่นะครับวันนี้ครับ โคโลนครับวันนี้จะได้เล่นในบ้านนะครับสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับการเจอสตุตการ์ดเนี่ย ผมจะบอกว่าสตุตการ์ดนะครับ โคโลนครับในบ้านไม่เคยชนะสตุตการ์ดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เดียวครับที่โคโลนเคยชนะสตุตการ์ดในบ้านตัวเองได้ครับ มามาดูกันครับฟอร์มสตุตการ์ดปีนี้ครับถ้าถามกันตามจริงเนี่ยฟอร์มเนี่ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยหนักไปทางเสมอครับแล้วก็มีแพ้เอาส์บวกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะแล้วก็อาร์บีไลป์ซิกครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีชนะบ้างเสมอบ้างครับแต่ว่าโดยส่วนตัวครับการเจอกันเนี่ย ผมจะบอกเลยครับว่าทั้งโค้ชทั้งตัวนักเตะนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ย head to head เนี่ยโคตรมีผลเลยครับ ผมเคย แล้วถ้าเกิดเราจำกันได้ครับโคโลนเนี่ยเราเคยเล่นอยู่นัดหนึ่งครับแล้วเราดูเนี่ยสถิติวันนั้นเราวิเคราะห์กันว่าโคโลนเนี่ย มีนัดที่พวกเขาเนี่ยที่ไม่สามารถชนะใครสักคนเนี่ยไม่ได้ครับ และนัดนี้เนี่ยมันควรที่จะชนะได้แล้วนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่ชนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะไม่ยื้อเราจะไม่ฝืนครับเราจะไปสตุตการ์ดกันอย่างเต็มกำลังครับ ผมไม่เชื่อว่าโคโลนครับจะสามารถสตุตการ์ดได้ชนะสตุตการ์ดได้ครับใน head to head แบบนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าสตุตการ์ดเกมนอกบ้านก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดแต่ว่า โอ้ my god ราคาต่อรองแบบนี้มันน่ากลัวมากเลยนะครับถ้าพูดตามจริงเนี่ย สูงก็น่าเล่นครับ อ่ะ ช่างมันครับไปสนสตุตการ์ดครับวันนี้ครับไปที่สตุตการ์ดนะครับลองสตุตการ์ด ศูนย์จุดห้า นะครับโอเคไปกันต่อครับไปที่กันโชซิเรียอานะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีคู่ใหญ่นะครับคือเอซีมิลานนะครับเจอกับทางด้านของนาโปลี โอเคครับเรามาย้อนดูกันหน่อยครับการเจอกันของนาโปลีกับเอซีมิลานเนี่ยก็ทูๆไถๆกันไปนะครับคู่นี้ก็หนักเสมอกันหน่อยมีชนะกันบ้างครับแพ้กันบ้างสับๆกันไปครับแล้วก็เอซีมิลานครับไหนลองดูหน่อยสิตัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกไปนะครับเอซีมิลานเนี่ยแพ้มาแล้วสองนัดนะครับ ตอนนี้เนี่ยแพ้มาแล้วสองนัดครับคือแพ้ฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็แพ้ทางด้านของซัสซูโอโรแบบต่อเนื่องเลย ซึ่งพอหลังจากแพ้มาสองนัดนะครับพวกเขาก็กลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งครับซึ่งชนะสองนัดรวดครับแล้วก็ กลับมาได้ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมออูดิเนเซ่ไปนะครับ ส่วนด้านนาโปลีครับก็กระท่อนกระแท่นครับบอกไม่ได้เลยครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ดีหรือไม่ดีกันแน่ครับ แพ้บ่อยครับใช้คำว่าแพ้บ่อยครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในหัวตารางก็ตามนะครับแล้วก็การเจอกับทีมใหญ่เนี่ยนาโปลีก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับการเจอกับ โรม่าเนี่ยโรม่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะชนะก็ตามนะครับพวกเขาก็แพ้เอ้ยพวกเขาก็เสมอนะครับการไปเยือนอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาก็สามารถทำได้เพียงแค่ เกือบนะครับเกือบแค่เกือบเท่านั้นครับเจออตาลันตาครับพวกเขาก็แพ้ครับเจอเอมโปลีก็แพ้ครับเหมือนเมาหมัดครับโดนแบบต่อเนื่องเลยครับสำหรับนาโปลีครับวันนี้ครับต้องเจอกับเอซีมิลานครับเอซีมิลานถ้าชนะวันนี้ได้นะครับพวกเขาจะเข้าไปจี้อินเตอร์มิลานครับเหลือสี่เหลือแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับไหนมาดูราคากันหน่อยครับสำหรับอินเตอร์มิลานเนาะ อ่าเอซีกับอินเตอร์ครับวันนี้ก็ เอซีมิลานนะครับต่อปอนะครับแล้วก็ ต่อมีต่อ ศูนย์จุดห้า ด้วยนะครับสำหรับเอซีมิลานครับส่วนตัวครับผมมองว่าถ้าเกิดฟอร์มเนี่ยอย่างนี้อยู่นะครับผมเชื่อว่าเอซีมิลานนะครับถึงแม้ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเขาจะทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับแต่เกมในลีกเนี่ยต้องบอกเลยว่าครับ ว่าของจริงครับสำหรับเอซีมิลานครับทั้งกองหลังกองหน้าครับทำผลงานได้ดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับนาโปลีเนี่ยเหมือนกำลังเมาหมัดอยู่ครับเพราะโดนมาสองนัดแล้วนะครับสำหรับนาโปลีนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ครับอย่างน้อยๆครับขี้หมูขี้หมาครับเอซีมิลานไม่น่าแพ้ครับเกมในบ้านครับให้กดราคาเสมอไปครับถึงแม้น้ำจะน้อยหน่อยแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับน้ำ ศูนย์จุด เจ็ดสอง เนี่ยเพราะฉะนั้นให้ไปที่ลองเอ้ยไปที่เจ้าบ้านนะครับโอเค แล้วก็ เรอัลมาดริดก็ต่อแพงเนาะ มาดูหน่อยครับ เรอัลมาดริดครับผมบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดฟอร์มกำลังมาแบบจัดๆเลยครับมาแบบมาสุดๆเลยอ่ะคือตอนนี้เนี่ยแดงเถือกเลยครับแดงมันแกงพะแนงเลยครับทั้งยูฟ่าหรือว่าจะเป็นบอลบอลในลีกครับพวกเขาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเรอัลมาดริดครับ การเจอกันกับคาดิสในรอบนี้ครับคาดิสครับตัดบอลถ้วยออกไปนะครับ การเจอกับราโยครับก็โดนถล่มครับเอสปันยอนโดนถล่มเบียริวเสมอนะครับเจตาเฟ่โดนถล่มครับเอลเช่ถล่มนะครับพูดง่ายๆว่าเกมนอกบ้านของคาดิสนะครับเสียประตูแทบทุกเกมครับ และทีมที่เสียประตูแทบทุกเกมแบบนี้นะครับก็อย่างที่เคยบอกกันไปนะครับว่า พวกนี้เนี่ยคือเกมรับมันรั่วครับและยิ่งเจอทีมที่เกมรุกแบบหนักๆนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ยันไม่อยู่ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยส่วนตัวครับผมก็คิดว่าเรอัลมาดริดนะครับวันนี้น่าจะเล่นแบบเต็มที่นะครับยิ่งเป็นเกมในบ้านด้วยครับ ผมเชื่อว่าคาดิสครับวันนี้ถึงแม้ว่าผม รู้เลยว่าหลักการการเล่นของพวกเขาเนี่ยมาอุดแน่นอนครับแต่ผมเชื่อว่าอุดยังไงก็น่าจะอุดไม่อยู่ครับกับเรอัลมาดริดในชุดนี้นะครับก็ให้ไปที่ต่อสองลูกครับเรอัลมาดริดอีกหนึ่งคู่ครับอ่ะ มาสรุปกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยเราต้องเอาคืนเมื่อวานจริงๆไหมเนี่ย มันเอาคืนเพราะไอ้ลูกย้ำนั่นแหละ มันเสียลูกย้ำครับ โอเคลิเวอร์พูลต่อหนึ่งครับ คู่แรกครับ แมนซีต่อสองครับ วูฟลองหนึ่งครับ สตุตการ์ดครับ ลองศูนย์ห้านะ เอซีมิลานครับ แล้วก็เรอัลมาดริดครับ อินโดนีเซียครับ โอเคครับวันนี้ครับเจ็ดคู่ครับ แน่นอนครับวันนี้ครับต้องมีแน่ๆครับไม่ว่าจะได้หรือเสียครับเพราะมันมีเจ็ดคู่ครับกดให้เป็นเลขคี่ครับอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด ขออภัยครับไม่ดับครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทีเด็ดเก้าสิบเก้าด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับทุกคอมเมนต์ทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบคุณจริงๆครับที่ยังติดตามแล้วก็สนับสนุนกันเรื่อยมานะครับโอเคครับ วันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับก็มีกลุ่มสองกลุ่มเนาะสำหรับการสำหรับกลุ่มทีเด็ดนะครับมีทั้งหมดสองกลุ่มนะครับทั้งอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มบอลสดครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มบอลเต็งนะครับก็มีการพูดคุยแบบใกล้ชิดครับ แบบพูดคุยกันเองครับสไตล์พี่น้องนะครับทองชนกันครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาอยู่กันได้ครับแต่กลุ่มนี้เนี่ยให้บอลแบบรัวๆครับให้บอลแบบเรื่อยๆครับ เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขาเป็นสายสูงต่ำครับดูครับเปิดหน้ากระดานมาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมว่าดูเขาให้บอลสิ อ่ะ ผมให้ดูเลยครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ให้แค่สูงต่ำนะครับอย่าเข้าใจผิดครับว่าให้บอลสูงต่ำใครก็กินง่ายครับนี่ให้บอลต่อให้บอลเต็งนะครับอ่ะให้ดูเลยกี่คู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบคู่ตายสามนะครับ กินสิบเจ็ดครับ อ่ะ ลองไปหาดูครับว่ามีที่ไหนให้ได้เท่านี้ครับ ผมถามแค่นี้เลยครับอ่ะใครสนใจครับก็สามารถเข้าได้ครับได้เข้าทั้งสองกลุ่มเลยนะครับทั้งกลุ่มบอลบอลเต็งครับแล้วก็กลุ่มบอล เอ้ยกลุ่มบอลสดครับแล้วก็กลุ่มบอลเต็งนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้ครับที่ช่องแชทนะครับของทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับโอเคครับวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ขอขอบคุณครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องผมจะได้เติบโตนะครับผมอยากให้มีคนดูมากเยอะๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่ไม่พอใจนะครับก็คอมเมนต์ติเตียนกันมาได้ครับในช่องคอมเมนต์ของ YouTube นะครับทุกคลิปวิดีโอครับสามารถพิมพ์ตอบโต้กันมาได้เลยครับผมเนี่ยจะเป็นคนเข้าไปตอบเองครับโอเคครับวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยๆกันนะครับคืนนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ